กราบสวัสดีตอนนี้เป็นผมที่ฟังมาเจอกันอีกแล้วผม ชนินทร์ ตู้เจริญ วันนี้ผมจะพาไปเล่นด่าน ปลาทะ กลับนะครับคราวที่แล้วที่ ผมเล่นเยอะ เยอะเลย แต่ วันนี้ผมมาเจอกับสายฟ้าแล้วก็จะเจอกับยาย ยายรักสอง สายฟ้าก็ต้องเจอกับสายฟ้าก็ต้องเจออีก ทุกคนมันเป็นวัดพอดีเลย มันไม่ป้อมไหมอะ เรียบร้อย อันนี้ป้อมน้ำแข็งเนาะเขาไปใส่ฟ้าแต่กับมันน้ำแข็งเลย เดี๋ยวนะ หาอะไร กรูทุย ขุดเราเลย อือ ฟาดไม่นะ สายฟ้าทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน มา ทับก่อน ทุกคนผมมีแผนใช่ไหมทุกคนก็เดาถูก วันนี้ผมจะ แพ้ชนะด่านนี้ดู ได้ไปแล้วสองตัว ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นต่อ ไม่ได้ตัดต่อสดๆเลย ไม่เคยตัดต่อเลย ถ้าน้องบอมถามว่าตัดต่อเป็นด้วยผมบอกว่าตัดต่อไม่เป็นนัก เร็วเร็ว เช็คคู่มาเฉย แล้วจะเราโจมตีป้อมเว้ย ไม่โจมตีอะไรมาก ชนะละ แค่นี้ ชิวชิว สร้างเงินในเพียงหกสิบวิชอบเลย ผมก็ได้ดูแล้วมันต้องใช้อะไรก่อน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวบายแน่ นักคุณ นักดาบเรือไม้นักธนูน้ำแข็ง ที่เป็นแล้วก็นี่สายฟ้า บอดกับสายฟ้านี่แหละ ไม่ได้เล็กๆโอ้ชุม ซื้อนักขุดมา ซื้อนักดาบมาเยอะๆเลยทุกคน ผมแนะนำแต่ด่านเนี้ยใช้ดาบ ดีสุด เยอะเลย ตายแน่ เขา ฟังแล้วเปล่า กลับก่อน
เรียนกินยาได้แล้วมั้งค่ะ
ยาวเบอร์ขอเล่นเกมก่อน
ยาอะไรลีลานะ
โอเค ไปบุก โอ้ยครบแล้วโอ้โห ฟอน ฟอนไม่ไงตายเลย ฝั่งพวกเรา ฝั่งพวกเราได้เปรียบ อย่าเพิ่งให้ป้อมเขาแตกนะครับอย่าให้พวกเขาตั้งหลักก่อน แล้วก็บุก เขาจะฟ้าใช่ไหม นี่ มาแล้ว นี่ ตีบอลได้ตายเลยทุกคน ชนะแล้วโย่โย่ จอมนะทุกคน กี่นาทีเนี่ย ชนะแล้วทั้งหมดห้าสิบรอบ ไม่ต้องสืบว่าเพชรผมมาไหน ผมมาดู skin ป้อม คราวที่แล้วผมไม่ได้ซื้อป้อมดาบแบบนี้ผมซื้อมาแล้ว ภารกิจผมก็จะซื้อป้อมให้หมดเลยแล้วผมก็จะไปซื้อ ไอ้พวกเวทอะไรพวกนี้เนาะ เวทอะไรเนี้ย อันหนึ่ง พวกเวทแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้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  แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ ต้องอันนี้ด้วย นะครับ ถ้าผมซื้อป้อมครบแล้วผมก็จะอันนี้เลยนะครับ ผมเก็บเพชรมานานมาก นี่เติม ผมใช้เน็ตนะ ผมไม่เติมหรอก นี่จะเติมวันนี้ได้ สองหมื่นสี่พันเลย แล้วก็ได้กล่องอีกห้าสิบกล่อง เนาะ